สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชฎาภรณ์ประเสริฐสังนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องทุง ทุงหรือธุงใยแมงมุมนะคะ เป็นเครื่องประกอบพิธีความเชื่อค่ะ ในพิธีสำคัญของชาวอีสานวันที่ยาวนานนะคะ เชื่อกันว่าสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีได้ค่ะ หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ หรือภูตผีวิญญาณค่ะ ซึ่งตุงในแต่ละลักษณะนะคะก็จะมีการเรียกที่แตกต่างกันไป เช่น ภาคอีสานจะเรียกว่าทุง ภาคเหนือจะเรียกว่าตุงค่ะ ส่วนชาวไทยใหญ่จะเรียกตำขอน ชาวพม่าเรียกตะขุนนะคะ แล้วก็ชาวลาวเรียกธงหรือทุงค่ะ ซึ่งลักษณะของตุงนะคะ ก็จะมีหลายแบบค่ะ ซึ่งในแต่ละสีสันนะคะก็จะมีการเรียงสีที่สวยงามค่ะ และไม่ซ้ำใคร ธุงใยแมงมุมนะคะ ยังสะท้อนความเชื่อหลายอย่างด้วยกันอาทิเช่น แทนการเชื่อในการเชื่อมโยงวิญญาณ หรือโลกหลังความตายค่ะ รวมไปถึงความเป็นกุศโลบายค่ะ หมายถึงเส้นใยนำสู่พระธรรมค่ะ เป็นบุญที่สะท้อนให้เห็นถึงคนที่ประดิษฐ์ธุงใยแมงมุมนะคะ ไว้ถวายเป็นพุทธบูชา ได้ยึดเกาะลายใยนี้สู่ภพแห่งพระศรีอริยเมตไตรหรือนิพพานค่ะ ใยแมงมุมมีลักษณะสำคัญนะคะ ก็คือทำด้วยเส้นด้ายหรือใยไหม ผูกคล้ายกันเป็นใยแมงมุมค่ะ ทั้งแบบ4ด้านหรือ6ด้าน ทำจากเส้นไหมหรือเส้นด้ายหลากหลายสีสัน พันกันโดยไม้ไผ่ค่ะ โดยนำไม้ไผ่นะคะมาขึ้นรูปทรงโดยการใช้เชือกหมุนล้อมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาร้อยเป็นสายเดียวกัน หรือทำตามรูปแบบต่างๆที่เราออกแบบให้สวยงามค่ะ แล้วจึงนำไปตกแต่งบนพิธีหรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะตุงก็มีความเชื่อในหลายๆด้านค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตุง ทุง หรือตำขอน ตะขุน ธง ทุงนะคะ ที่เราสามารถเรียกในหลากหลายแบบค่ะ โดยที่เราจะทำนะคะก็เหมือนกับนำความเชื่อของโลกวิญญาณโลกแห่งความตายนะคะ มาเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับธุงใยแมงมุมค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ